ห้องเรียนอนุบาล 2
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เด็กๆก็ยังอยู่ในหน่วยของผีเสื้อแสนสวยกันใช่ไหมคะ ซึ่ง 2 วันแรกเนี่ยเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของผีเสื้อ รวมไปถึงวงจรชีวิตของผีเสื้อกันไปแล้ว ซึ่งวันนี้คุณครูปูเนี่ยจะมาอธิบายเกี่ยวกับลักษณะของวงจรผีเสื้อนั่นเองที่มีทั้งหมด 4 ระยะ ระยะแรกคืออะไรนะ ไข่นั่นเอง ต่อไปเป็นระยะที่ 2 ก็คือระยะของตัวหนอน โดยทั่วไปลักษณะของมันก็จะมีเป็นลำตัวยาวๆ แล้วก็มีหนวดสองข้างอยู่ข้างบน แล้วก็มีตาและมีปากเล็กๆ ไว้สำหรับกัดกินใบไม้ที่เป็นอาหารหลักของมันเลยในการเจริญเติบโต รวมไปถึงมีขาต่างๆ ไว้สำหรับไต่กินตามใบไม้ตามต้นไม้นั่นเอง ส่วนในระยะที่ 3 นะคะ ก็คือระยะของดักแด้นั่นเอง ดักแด้เนี่ยมันก็คือใยที่มันห่อหุ้มตัวหนอนนั่นเอง เพื่อที่จะเตรียมฟักตัวออกกลายเป็นผีเสื้อนั่นเอง โดยลักษณะของใยก็คือ หนอนเนี่ยจะมีต่อมสร้างใยอยู่ที่บริเวณปาก แล้วมันก็จะสร้างใยออกมาห่อหุ้มตัวของมันจนมิด แล้วก็เหลือข้างบนไว้สำหรับเกาะกินเกาะอยู่ตรงพืชนั่นเองนะคะ แล้วก็ไว้สำหรับทานใบไม้นั่นเองค่ะ และลักษณะอย่างอื่นก็คือจะมีสีที่แตกต่างกันออกไป มีแม้กระทั่งสีน้ำตาลหรือสีเทา ซึ่งก็แล้วแต่บางชนิดของพันธุ์ผีเสื้อนั่นเองค่ะ ค่ะ และสุดท้ายเรามาทวนกันดีกว่าว่าลักษณะมียังไงบ้างนะคะ ระยะที่ 1 ก็คือไข่มีลักษณะกลมและแบน ผิวเรียบหรือผิวขรุขระ ระยะที่ 2 ตัวหนอนมีลำตัวที่ยาว มีขา แล้วก็มีหนวดสองเส้น และระยะที่ 3 ก็คือดักแด้ จะมีลักษณะเป็นใยหุ้มตัว ซึ่งใยนั้นปล่อยออกมาจากต่อมที่อยู่ตรงปากนั่นเอง และระยะสุดท้ายก็คือผีเสื้อเต็มตัว ซึ่งสีและลักษณะต่างๆ จะแตกต่างออกไปตามสายพันธุ์ของมันนั่นเอง แค่นี้เด็กๆก็สามารถรู้แล้วนะคะว่าลักษณะของวงจรผีเสื้อทั้งหมดเป็นอย่างไร ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว สามารถนำไปเล่าเรื่องนี้ให้กับคนที่เขาสนใจหรือเขาอยากรู้หรือคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ แล้ววันนี้ครูปูก็ขอลาเด็กๆไปก่อน พบกันในสัปดาห์หน้า หรือวันอื่นๆเราอาจจะได้เจอกันอีก วันนี้สวัสดีค่ะ